สวัสดีค่ะ กับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิไปตกปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ละเบิ่ง บ้านเขาฮ้อนคักพี่น้องจ้า เบิ่งพี่น้องทะเล เรือ สิพากันลงเรือพี่น้องมื้อนี้ พากันลงเรือไปหาปลาก่อนมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้ก็สดชื่นอีกคือเก่าละจ้าพี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้พ่อใหญ่สิพาขับเรือไปหาปลา บ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ส่วนมากเรือ ผู้ใดมีเรือเขาสิจอดไว้ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ ไว้ท่าเรือตรงนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็รอหมู่พ่อใหญ่มาอยู่จ้า ฮะ เยอะ ตอนนี้ก็รอหมู่พ่อใหญ่มาจ้า พากันไปประมาณสี่คนจ้าพี่น้องจ้า มื้อเช้าหมู่พ่อใหญ่ไปได้สี่โตไซมอนว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเด้อ แล้วแต่พระเอกสิพาไปพี่น้องเอ้ย นั่งเรือสิบ่วินสติบาดนี่ จะจืดบ่บาดนี่ <laughs> เมืองสวีเดนสวยงามมากคักเลยจ้าพี่น้องจ้า มันริมทะเลก็มีคาราวานจากประเทศอื่นนะจ้าเนาะ เบิ่งคาราวานพี่น้อง จากประเทศอื่น เขามาฮอลิเดย์สวีเดนคือกันจ้า คือจั่งเฮา คือจั่งเขาไปฮอลิเดย์บ้านเฮาเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวบ้านเฮา เบิ่งบรรยากาศ เรือก็สิเป็นลำพุ้นเด้อพี่น้อง ลำใหญ่ๆ พุ้นเด้อจ้า นี่ พากันนั่งเรือหม่องนี้เด้อจ้า ชมวิวแล้วก็ตกปลาวันนี้จ้า จะเป็นยังไง สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ว่าสิได้ปลาตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดนะจ้าเนาะ สวยงามบักคักเลย หลังจากที่ตกปลาแล้ว ทริปต่อไปก็สิเป็นสอนกุ้งเด้อพี่น้อง สิพาพ่อใหญ่ไปสอนกุ้งอีกจักมื้อ ว่าสิได้กุ้งน้อยกุ้งหลายส่ำใด สิได้หลายคือปีหว่างหั้นบ่ เออ เบิ่งพี่น้อง เห็ด ไปไสก็พ้อแต่เห็ด <laughs> ขึ้นโคกก็พ้อเห็ดเหลือง เออ เห็ดเกิดจ้า ฤดูเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ ให้ว่ามาก็บ่เสียใจดอกจ้า มาสวีเดนงวดนี้ก็ได้กินเห็ดคือเก่าจ้า เบิ่ง สวยงามบักคักเลย เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยไปเบิ่งตอนล่องเรือตกปลาเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามื้อนี้สิโชคดีบ่ สิได้ปลาน้อยปลาหลายส่ำใดเนาะจ้าเนาะ สิได้โตใหญ่โตน้อยส่ำใด จั่งค่อยมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง เบิ่ง สวยงามบักคักเลยจ้ะ เขาขี่จักรยานมา ล้อบักใหญ่เลย ถ่ายล้อมรอบให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทะเลสวยน้ำงามเหมือนบ้านเราเลยพี่น้องจ๋า ช่วงซัมเมอร์นี่สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC สุผู้สุคน ที่เข้ามากดติดตาม ที่เข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะจ้าเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า